สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้อยู่กับผมนะครับกับกัปตันเมธกำแพงเพชรนะครับ วันนี้เราอยู่ที่ช่อง MM Cactus Channel นะครับ วันนี้ผมจะพาทุกท่านมาชม Sepia A นะครับ ที่ผมเอามาเก็บไว้ตั้งแม่พันธุ์นะครับ ว่าจะเป็นยังไงนะครับ หัวใหญ่แค่ไหนเนาะ ลายจะเป็นยังไงนะครับ มีแบบ สวยไหม แล้วก็ไม่สวยก็มีไหม <laughs> มีหมดนะครับ มีหมด อ่า เดี๋ยวผมจะพามาชม เนี่ย ตรงเนี้ย นะครับ โซนตรงนี้ ก็มีอยู่หลายต้นนะครับ Sepia A อ่ะ เดี๋ยวผมถ่ายให้ดู นี่ นี่นะครับ มาดูต้นแรก นี่ เห็นไหมครับ นี่ ลาย ตอนแรกก็ครบแล้วนะครับ <laughs> แต่ มีอยู่สักพักตรงนี้เหมือนแบบหายนะครับ เหมือนลายหลุด แต่ก็ค่อยๆกลับมาแล้วนะครับ เห็นไหมครับ ยอดจะดำๆและลายค่อยๆกลับมานะครับ ตอนนี้ ตอนนี้ก็ประมาณ ประมาณสักสิบเซนได้เนาะเนี่ย สิบเซน นี่ ตอนนี้ นี่ เห็นไหมครับ ครบเลย ลายครบสวย นะครับ Sepia A ต่อ ดูต่อ อวบ หัวใหญ่นะครับ หัวใหญ่ หน่อดกนะครับ นี่ หน่อนี้ด่างครบ มาดูใกล้ๆ นี่นะครับ ด่างครบครบ ถ่ายไม่เห็นด้วย แล้วก็มีหน่อแบบล่างๆ ด่างไม่ครบ อย่างนี้ก็เนี่ย อย่างเงี้ย เด็ดไปชำก็ได้นะครับ หรือว่าจะเอาไปกราฟก็ได้นะครับ แต่มันไม่ครบเนาะ ชำหน่อก็ลากออกนะครับ ง่ายอยู่ ลากออกง่ายนะครับ ชำหน่อ ขนาด เดี๋ยววัดให้ดู ประมาณสิบเอ็ดเซนได้นะ สิบ สิบเอ็ดเซน ไซส์นี้ก็ผมขายประมาณ หมื่นนะครับ หนึ่งหมื่น นี่ อันนี้ ด่าง ยังไม่มาสองภูนี้นะครับ ต้นเล็กนะครับ อันนี้ ประมาณเจ็ดเซน เจ็ดเซนครึ่งนะครับ นี่หัวนี้ ครบครบ ด่างครบครบ นี่ อย่างนี้ก็ทำพันธุ์ดีนะครับ อันนี้ผมก็รอเด็ดหน่อชำนี่ ด่างมาครบแทบทุกหน่อเลยเนาะ นี่ก็ครบ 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 นี่ก็ครบนะครับ นี่ เอาไว้ทำพันธุ์นะครับ ทำพันธุ์แล้วก็ เนี่ยผมรอให้หน่อโตแล้วก็จะเด็ดไป ชำนะครับ ชำนะครับ ชำหน่อ ดูลักษณะตอนนี้จะแบบเหมือนแบบออกภูแทรกเนาะ ออกฟุกริวเนาะ ลายก็สวยนะครับ ต่อใหญ่นะครับ เหมือนเดิมถ้าไซส์ประมาณนี้ อันนี้ประมาณ สิบเอ็ด สิบสองเซนนะครับ ประมาณหมื่น หมื่นสองนะครับ นี่แล้วก็มีอันนี้ตอนแรกด่างเขาไม่ครบนะครับด่างเขาไม่ครบเห็นไหมครับภูนี้หายเนี่ยเนี่ยภูเนี้ย แต่พอเลี้ยงไปเลี้ยงมามาแล้วด่างครบแล้วนะครับเดี๋ยวโตไปด่างครบสวยเลยนะครับตอนนี้ ตอนนี้ยัง ไซส์อย่างนี้ผมก็จะเลี้ยงไว้ก่อนไม่ขายแต่ถ้าไซส์เนี้ยใหญ่ๆมีคนขอซื้อก็ขายนะครับหลัก หมื่นหมื่นสองหมื่นห้าอะไรประมาณนี้ขายขายหมดนะครับถ้าซื้อ <laughs> นี่อย่างนี้หัวน้อยๆด่างครบแล้วอย่างนี้ก็คือสวยเลยนะครับไม่ต้องลุ้นอะไรนะครับอย่างนี้น่าเล่นน่าเก็บนะครับเนี่ย ด่างครบๆนะครับดูตามขีดนะครับเห็นไหมครับ สวยเลยนะครับนี่ นี่นะครับ นี่อันนี้อันนี้ด่างหายหนึ่งภูเดี๋ยวต้องลุ้นเนาะ ว่าจะมาไหมมาเหมือนต้นนี้ไหมนะครับเนี่ยต้นนี้มา ต้นนี้ไม่ยังไม่มาเดี๋ยวต้องรอลุ้นนะครับนี่ ประมาณสัก หกเซนได้นะครับ นี่อันนี้มาครบมันเหมือนกันนะครับมาครบแล้ว สวยนะครับ หกเจ็ดเซนนะครับ อันนี้โอ้โหตอนแรกมันก็เห็นไหมครับ หัวนี้มาแบบแทบทุกภูขาดภูนี้แต่พอสักพักลายหลุดนะครับโอ้โห เหลือแบบเนี่ยลายเนี้ยเป็นหัวสีไปแล้ว ภูนี้เป็นหัวสีภูนี้ก็ยังเหลือตรงนี้อีกหน่อยเนี่ยครับ โอ้โหตรงนี้เริ่มหลุดแล้วเนี่ยเริ่มหลุดเหมือนจะเหลือภูนี้ภูเดียวอนาคตอาจจะไม่สวยนะครับ ไม่รู้จะกลับมาได้หรือเปล่านะครับต้องรอชมนะครับต้นอย่างนี้ ซี พี เอ ลายลายหลุดนะครับจากที่สวยๆนะครับสวยๆลายก็หายนะฮะ นี่มาดูต้นนี้สวยเลย ด่างครบนะครับตอนแรกเห็นไหม เป็นหัวสีนะครับเป็นหัวสีภูเนี้ยเป็นหัวสี ไอ้ไอ้ภูนี้ไม่ใช่หัวสีหมายถึงเป็นสีนะครับเป็นสีลายไปยังไม่ออกเดี๋ยวพอเลี้ยงไปเลี้ยงมาลายขึ้นแล้วนี่เห็นไหมครับกำลังขึ้นด่างครบนี่ ประมาณเก้าเซนนะครับ นี่อันนี้ วัน วันสักสิบเซนได้เนาะเนี่ย อันนี้ก็ตอนแรกก็ด่างครบเนาะเห็นไหมครับทุกภูเลยนี่ ภูนี้ก็มีภูนี้ก็มีภูนี้ก็มีแต่พอเลี้ยงไปเลี้ยงมาไอ้สองภูนี้ดันหลุดลายนะครับภูนี้ก็เริ่มหลุดลายแล้วก็กำลังออกมาใหม่ ก็ต้องลุ้นว่าจะกลับมาได้หรือเปล่านะครับกลับมาได้หรือเปล่านะครับ นี่ต้นนี้แรเทมพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ของสวนแต่ก็ยังไม่ใช่ต้นแรกที่ซื้อมานะครับวัดขนาด เดี๋ยวผมจะลองเอาเสนอราคาดูนะครับตอนนี้ ประมาณสิบสองเซนสิบสามเซนนะครับสิบสามเซน นี่ ลายครบนะครับ นี่ สวยเลยนะครับ เนี่ย ตอนนี้ผมขายอยู่ที่หมื่นห้านะครับหมื่นห้า ตอนแรกก็เสนอราคานะครับรอบแรกก็ได้แล้วแต่ลูกค้า ติดปัญหานิดหน่อยเลย ยังไม่รับนะครับตอนแรกก็ใส่ราคากันละได้หมื่นห้านะครับแต่ลูกค้ายังไม่รับตัวนี้นะครับก็เลยอยู่ประจำสวนเฝ้าสวนต่อไปนะครับ <laughs> อดย้ายบ้าน <laughs> ไม่เป็นไรนะครับนี่มาดูต้นนี้นะครับ นี่ต้นนี้ rare item สุดๆนี่ประมาณ สิบสองได้สิบสองเซน ตอนนี้ตอนแรกก็ตอยาวเหมือนกับพี่ๆน้องๆของเขา นะครับเหมือนลูกๆต้นนี้เป็นต้นแม่สุดต้นนี้ตอนแรกตอยาวอย่างนี้เลยเนี่ยนะครับ ผมไปซื้อมาในราคา เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับแต่ตอนที่ช่วง โรงเรือนเราพังเนาะพี่ๆเพื่อนๆที่ติดตามก็จะได้เห็นคลิป ตอนนั้นก็เนี่ยโดนโรงเรือนทับตอหักเหลือเท่านี้ <laughs> เหลือก็ปิกลิกตอน้อยซื้อมาอย่างแพงแต่เหลือเท่านี้ นะครับแต่ก็ยังมีชีวิตอยู่นะครับตัดลงก็ได้หรือว่ายังไม่ตัดก็ได้ผมยังไม่ได้ตัดนะ นี่ก็สามารถเก็บ ไว้ทำพันธุ์ผสมเกสรแล้วก็เด็ดหน่อได้แต่หน่อเขาไม่เห็น <laughs> ไม่ค่อยออกนะครับต้นอื่นออกเยอะ นี่ประมาณนี้นะครับประมาณนี้ นี่เนาะ ซี พี เอ เรานะครับมีหลายต้น แต่ก็ขายเป็นบางต้นขายเฉพาะต้นใหญ่ๆดังก็ครบ หมื่นห้าหมื่นสองหนึ่งหมื่นนะครับสนใจ ว่ากันนะครับ ส่วนต้นไอ้ด่างไม่ครบยังเก็บไว้ก่อนมันไม่สวยเก็บไว้ให้เฝ้าสวนนะครับ โอเควันนี้ก็พาชม Sepia A เพียงเท่านี้นะครับถ้าชอบฝากกดไลค์คลิปนะครับกดแชร์นะครับกด subscribe ผมด้วยเจอกันที่ อี พี หน้าครับบ๊ายบาย